วันนี้ flow แก้สะโพกตึงแก้ไหล่ค่อมนะคะ หมอบกราบ ตั้งเข่าตั้งเท้ายกสะโพกขึ้น เริ่มจากเท้าขวานะคะ เท้าขวาพับขา เปิดสะโพก ก้าวขวาใกล้มือนะคะ เดี๋ยวเราจะ move นะคะ ถอยสะโพกไปเปิดฝ่าเท้านะคะ แล้วยืดกลับมาเป็นอัญชนียา ถอยสะโพกไปเปิดฝ่าเท้า ฮาฟหนุมาน เปิดกลับมาเป็นอัญชนียา ค่ะ ทำอย่างนี้ประมาณ 5 รอบ นะคะ เราจะยืดเส้นใต้ขานะคะ จากนั้นปัดเท้า ข้างหลัง คราวนี้จะยืดขาหนีบด้านในนะคะ ค่อยๆ โน้มตัวไปทางด้านนะคะ ขานะคะ ด้านหน้า แล้วก็ยืดนะคะ เป็นการยืดเส้น ขาหนีบของข้างใน ทำ5รอบเหมือนกัน ค่ะ แล้วเราจะยืดนะคะ แอนอกนะคะ มือจับข้อเท้านะคะ แอนอกเงยหน้าแล้วมองตามมือนะคะ กลับไปค่ะ ตั้งเข่าตั้งเท้า เข้าออกยกสะโพก downward dog ฝั่งซ้ายนะคะ ยกขาซ้ายเปิดสะโพก ก้าวขาเข้ามานะคะ แล้วยืดอกมือวางที่พื้น และถอยสะโพกไปค่ะ ฮาฟหนุมานนะคะ ค่อยๆยืดกลับไปนะคะ ทำ5รอบนะคะ ถ้าไหวเราเฟกเท้าตั้งฉากกับพื้น ค่ะ ครบ5รอบแล้วนะคะ ยืดนะคะ ยืดขาเฟกเท้าและพับตัวนะคะ ค่ะ จากนั้นค่อยๆนะคะ ปัดเท้ามาข้างหลังก้นตัวเอง นะคะ แล้วค่อยๆโยก ตัวไปทางข้างหน้านะคะ ยืดเส้นนะคะ กล้ามเนื้อ ต้นขาด้านใน มือจับข้อเท้าค่ะ แล้วยืดอกค่ะ สายตามองตามมือค่ะ ไม่เกร็งคอนะคะ ค่ะ แล้วถอยกลับไปนะคะ อีกรอบนึง คราวนี้เราจะไม่ทำ เราจะเป็นโฟลว์ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องทำซ้ำหลายครั้งนะคะ ยกขาขวา พับขา ขวาใกล้มือ ยืดตัวค่ะ อัญชลียา ห้าพานุมาน พับตัว นะคะ ปัดเท้าไปทางข้างหลังตัวเองนะคะ ยืดขาด้านใน ค่ะ มือจับข้อเท้า ยืดอก สายตามองมือ พลิกกลับ กลับไปดาวด็อก ขาซ้าย ยกขาซ้าย พับขา ก้าวขวาใกล้มือ ยืดอกขา ยืดหลัง ถอยสะโพกเปิดฝ่าเท้า ฮับหนุมาน ยกตัวขึ้นค่ะ ปัดเท้าไปทางข้างหลัง โน้มตัวไปทางข้างหน้า แล้วยืดอก ยืดไหล่ ค่ะ กลับไปค่ะ ตั้งเข่าตั้งเท้า ยกสะโพกสูง กดเท้า และชายโพสค่ะ ถ้าทำซ้ำหลายๆรอบนะคะ ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ